เปิดภาพล่าสุดน้องอินเตอร์ในวัย สิบเอ็ด ขวบ เดินพรมแดง โตเป็นสาวเดินพรมแดง เริ่มโตเป็นสาวว่าที่นางเอกช่องวันสำหรับน้องอินเตอร์ รุ่งรดารุ่งลิขิตเจริญ ที่ปัจจุบันอายุ สิบเอ็ด ขวบแล้ว ล่าสุดน้องอินเตอร์ได้แต่งหน้าแต่งตัวแบบจัดเต็ม เพื่อไปชมละครเวทีเรื่องพิศวาส The Musical ที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัย โดยน้องอินเตอร์ได้โพสต์ภาพของตัวเองพร้อมทั้งเขียนข้อความว่า แฮชแท็ก พิศวาส The Musical ดีใจที่ได้เจอพี่ๆนักแสดงที่น่ารักทุกคนเจอคุณรุงสารผู้กำกับพิศวาสเวอร์ชั่นทีวี แบบว่าจะกลับไปดูละครย้อนหลังอีกสักรอบ และละครเวทีก็คือดีจริงๆ ขอบคุณพี่ๆทีมงานและทุกฝ่าย และแฟนคลับที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับมากมาย เข้ามาชื่นชมในความสวยของน้องอินเตอร์